Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำปลอกคอน้องหมาน้องแมวจากผ้าไทยกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ตาจะใช้เป็นผ้าตาดค่ะ แล้วก็ผ้าคัตตอนทีซีลายไทยค่ะ เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ส่วน pattern ตาจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆตัดผ้าตาม pattern ได้เลยค่ะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนของปลอกคอค่ะ ปลอกคอจะมีผ้าสองชิ้นค่ะ จะเป็นผ้าตาดแล้วก็ผ้าลายไทยค่ะ ผ้าตาดจะเป็นผ้าที่อยู่ด้านใน ส่วนผ้าลายไทยจะเป็นผ้าที่ตกแต่งอยู่ด้านนอกนะคะ ขนาดของผ้าตาดอยู่ที่ความกว้างความยาว สี่สิบห้า เซน ความกว้าง ยี่สิบ เซน จำนวน หนึ่ง ชิ้นค่ะ ส่วนผ้าลายไทยนะคะ เราจะตัดอยู่ที่ความกว้าง สิบ เซน ความยาว สี่สิบห้า เซน จำนวน หนึ่ง ชิ้นเหมือนกันค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของปลอกคอนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ แปดสิบ เซน ความกว้างอยู่ที่ ห้า เซน จำนวน หนึ่ง ชิ้นค่ะ เพื่อนๆ เริ่มจากส่วนของตัวผ้าสำหรับตกแต่งด้านหน้ากันก่อนค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นส่วนของด้านหน้าค่ะ เอ่อ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นส่วนของผ้าตาดค่ะ ให้เพื่อนๆหงายด้านผิดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบเข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันก่อนนะคะก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนของปลายผ้าทั้งสองด้านนะคะ เราก็จะคลี่ออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับเข้าหากันก่อนที่จะนำไปเย็บนะคะ แล้วก็นำมาประกบกันแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ใช้เข็มหมุดยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ แบบนี้ค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ และเราก็จะนำไปเย็บด้านบนให้ติดกันแบบนี้ค่ะ ในส่วนของผ้าลายไทยก็ทำเหมือนกันค่ะ ให้หงายด้านผิดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบผ้าเข้าหากันค่ะ เราก็ใช้เข็มหมุดยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ส่วนปลายผ้านะคะ เราก็จะพับเข้าเหมือนกันค่ะ แล้วก็ประกบพับเข้าหากันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุด ยึดลงไปแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปเย็บด้านบนให้ติดกันค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองชิ้นเลยนะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการหาจุดกึ่งกลางของชิ้นงานค่ะ เราก็จะประกบชิ้นงานเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ เราก็ใช้กรรไกรนะคะ ขลิบไปบริเวณปลายผ้าแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้มาร์คของจุดกึ่งกลางชิ้นงานแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้แล้วค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มทำการพับจีบค่ะ เราจะพับจากส่วนของชิ้นด้านล่างก่อนนะคะ ตรงนี้เราจะให้เป็นตรงกลางนะคะ เราก็จะเริ่มพับ แบบนี้ค่ะ ให้ขอบตรงกลาง มาร์กตรงกลางนะคะ ห่างออกมาประมาณสองเซนค่ะ แล้วก็พับหนึ่งจีบแบบนี้ค่ะ จีบผ้านะคะ จะอยู่ที่ขนาดประมาณหนึ่งเซนค่ะ แล้วเราก็จะปักเข็มหมุดเอาไว้เลยค่ะ ความห่างของจีบนะคะ ก็จะอยู่ประมาณสองเซนเท่าๆกันค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงปลายผ้าด้านนี้เลยค่ะ ชิ้นนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำการพับจีบของชิ้นด้านในค่ะ เราก็จะเริ่ม วางตัวมาร์คให้ตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ ยึดด้วยเข็มหมุดเอาไว้ด้วยกันค่ะ พอกัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยตรงกลางให้เท่ากันแบบนี้นะคะ เราก็จะเริ่มพับจีบจากบริเวณด้านข้างค่ะ แต่อันนี้นะคะเราจะพับเป็นแนวเดียวกันไปเลยค่ะ ยาวไปเป็นหันไปทางเดียวกันนะคะ จนถึงด้านนี้เลยค่ะ แต่เราจะเริ่มจากส่วนนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆพับ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ เว้นห่าง ประมาณสองเซนถึงเซนครึ่งนะคะ ถ้ามันตรงกับหมุดอันเดียวกัน เราก็สามารถถอนมาแล้วก็ใช้อันเดียวกันในการยึดได้ค่ะ ในส่วนของกลีบด้านนอกนะคะ เราก็จะทำการพับเพื่อเฉลี่ยให้กลีบมันเท่าๆกันแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ฝั่งนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำวิธีการเดียวกันกับด้านล่างค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนถึง สุดทางด้านนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปเย็บย้ำด้านบนเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอได้ส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำไปพักเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะจะมาทำในส่วนของปลอกคอหรือว่าสายผูกนะคะ ในส่วนของสายผูกนะคะ เราจะเริ่มจากวิธีการพับค่ะ ให้เพื่อนๆพับชายผ้าขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนค่ะ ก็ใช้เข็มหมุดยึดเอาไว้ก่อนนะคะ ด้านบนก็พับลงมาประมาณหนึ่งเซนเหมือนกันค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้นำไปรีดค่ะ เราจะพับแบบนี้นะคะ จนถึงปลายผ้าอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ พอรีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบชิ้นงานกันค่ะ หลังจากที่นำไปรีดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของปลายผ้าทั้งสองด้าน ต้าก็ได้ทำการพับปลายผ้าลงมานะคะ แล้วก็นำไปรีดย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มประกอบชิ้นงานเข้าหากันค่ะ ก่อนที่ต้าจะนำไปรีดนะคะ ต้าได้ทำการตัดจุดกึ่งกลางของผ้าเอาไว้ค่ะ ก็จะเป็นจุดนี้นะคะที่ทำการมาร์กเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะวางตัวชิ้นงานที่มีจุดกึ่งกลางที่เราทำตำหนิเอาไว้แบบนี้นะคะ วางทับลงไปบนจุดกึ่งกลางของชิ้นที่เป็นส่วนของปลอกคอเลยค่ะ วางลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบผ้าเข้าหากันค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะยึดด้วยเข็มหมุดนะคะ ได้ออกมาแบบนี้แล้วค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะทำการพับตัวขอบผ้านะคะ ให้ประกบเข้ากับตัวชิ้นงานแบบนี้เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนรอบชิ้นงานเลยนะคะ ในส่วนของผ้าที่เป็นสายนะคะ เราก็ทำการประกบทับไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำไปเย็บให้ติดกันค่ะ เย็บตั้งแต่มุมด้านนี้นะคะ ลงมาแล้วก็เย็บทับยาวจนถึงอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาตกแต่งกันค่ะพอนำไปเย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนของสายผูกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ วิธีการใส่เราจะนำไปผูกติดกับคอของน้องหมาน้องแมวนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะติดเสริมเป็นเทปหนามเตยหรือกระดุมแป๊กก็ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ เพื่อนๆก็สามารถตกแต่งได้ตามต้องการเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะแต่งเป็นโบที่เป็นผ้าแบบเดียวกันกับส่วนของผ้าด้านในค่ะ วิธีการ สุดท้ายนะคะเราก็จะมาตกแต่งกันค่ะ ในวันนี้ต้าจะแต่งเป็นโบผ้าลายเดียวกันกับชิ้นด้านในนะคะ หรือเพื่อนๆจะติดเป็นดอกไม้ผ้าหรือว่าของตกแต่งอื่นๆก็ตามสะดวกเลยค่ะ จัดวางให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้วิธีการเย็บหรือว่าติดกาวก็ได้เหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองไปใช้กันดูค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับปลอกคอน้องหมาน้องแมวที่เป็นผ้าลายไทยแบบนี้ค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจากกันวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ